กระจกเงาจากผู้ชุมนุมสะท้อนให้เห็นการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลต้องเคารพผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมือง ตระหนักอยู่เสมอว่า ทุกมุมมองมีค่า อย่าให้ถูกมองว่าจะนำสถาบันมาใช้เป็นเครื่องมือในการใช้ความรุนแรงกับอีกฝ่ายหนึ่ง เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในอดีตเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้บอกไปแล้วนะครับลูกหลานเราทั้งนั้นเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนปัญญาชนคนรุ่นใหม่ทั้งนั้น นะต้องเคารพความคิดเห็นของเขาสำคัญที่สุด รัฐบาล รัฐสภาแห่งนี้ ต้องมีความจริงใจครับ ผู้ชุมนุม ผู้เคลื่อนไหวเขาสะท้อนให้เห็นเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาต้องการ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมเคยอภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้ครับ ว่า รัฐธรรมนูญขออนุญาตยืมคำของท่านนิกรจำนงนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นที่เข้าของปัญหา ในขณะเดียวกันก็เป็นทางออกของปัญหาเช่นเดียวกันครับ รัฐบาลต้องกล้าครับกล้าที่จะประกาศความชัดเจนว่า จะผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จในระยะเวลาเมื่อไหร่กี่เดือน 6 เดือน 8 เดือนประกาศครับ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปครับสองฝ่ายจำ keyword นี้ให้ดีนะครับ 1. การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะอยู่คู่กับบ้านเมืองนี้ตลอดไป keyword ประการที่2ครับรัฐธรรมนูญจะต้องยึดโยงอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยที่มาของรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนและยึดโยงกับประชาชนทุกมาตรานะครับเนี่ยคือความจริงใจที่จะเป็นทางออกของปัญหา